โอเค สวัสดีครับ เจ้าของเพจรองเท้าแบรนด์เนมมือสองไซส์ใหญ่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า โลนี้ดูเล่นใหญ่เพื่ออะไร ก็รีวิวนะครับรองเท้า Christian Louboutin นะครับ อีกหนึ่งคู่นะฮะสำหรับล็อตที่เพิ่งได้มานะฮะสองคู่ที่เพิ่งได้มานะครับ ก็คู่ที่แล้วนะฮะที่ลงไปให้ดูนะครับ คู่นั้นได้มาสองหมื่นเอ้ยสองพันห้าใช่ไหมคู่คู่นี้น้องให้มาสองพันเจ็ดเนาะก็ เลยไม่ขายอีกแล้วเออ นั่นแหละ ง่ายๆ ไม่ได้ขาย เอามาอวด เอามาโชว์ เอามาให้ดูว่ามันเป็นยังไง นู่นนี่นั่น นู่นนี่นั่นแล้วกันนะครับ จริงๆก็น่าจะเห็นนะ cover ไปแล้ว อ่ะ Christian Louboutin นะครับ คู่นี้นะครับ เป็นวิบวับสุดฤทธิ์สุดพลังนะฮะ อันนี้คือเดินข้างนอกนี่วิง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 เลยนะ ไอตัวแบบเกรดมันอะอันนี้แต่แสงอันนี้มันแรงเนาะ มันก็เลยจะไม่เห็นว่าแบบมันวาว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 เนาะ แต่จริงๆแล้วมันวาวมากนะครับ นั่นแหละครับ ก็ อืม วาวจะตาย บอกเลยว่าบ้าบอมากบ้าบอมากแบบกล้าใส่ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เหมือนเดิมนะครับ สังเกตการวางหมุดนะฮะ ของปลอมมีนะครับ รุ่นนี้นะครับ มีเห็นอยู่นะครับ ปลอมเยอะแยะเลยนะฮะ สังเกตการวางหมุดนะครับ แล้วก็ดู material เขานะฮะ material คือดีมาก material คู่นี้คือดีมากนะครับ คู่นี้เมืองนอกขายอยู่ประมาณมันเกือบสามหมื่นเนาะสองสองสองสามหมื่นนะครับ เนี่ยนะฮะ เมืองไทยขายสองพันเจ็ดร้อยนะครับ ก็ดูดี Christian Louboutin แค่นี้ยังชัดอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวจะบอกให้ดูว่ามันเป็นยังไงอ่ะนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ บอกแล้วว่า Louboutin นะครับ ถ้าตรงนี้ไม่ชัดนะฮะ อาจก็ไม่มองแล้วนะครับ เนาะ คู่นี้เห็นเต็มๆเลยอะว่าแบบเนี่ยของแท้ อ่ะ เนี่ยของแท้ อ่ะ ดูดีๆ ดูดีๆ อะไรอยู่ตรงกลางตรงนั้นแหละ คือจุดตายของมัน ด้วย เนี่ยจุดตายทั้งนั้นแหละ เนี่ย เอามาไว้ตรงกลางกล้องเนี่ย อ่ะเนี่ย เอามาให้โฟกัสเต็มๆเลยเนี่ย อ่ะ เนี่ย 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 เอามาให้โฟกัสเต็มๆเลยเนี่ย เนี่ย จุดตายทั้งนั้นเลย เนี่ย จุดตายทั้งนั้นเลย ใครรู้อ่ะ ไม่รู้นะ ดอกเห็นขายกันเต็มไปหมด แท้ครับแท้ซอฟอันนี้มันอ่ำตัวเลขมันดับไปแล้ว แต่จริงๆตัวเลขมันจะอยู่สองข้างนี้เหมือนเดิมนะ Louboutin Soft จะมีเลขสองข้างเหมือนเดิม แล้วก็จะมีตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ ที่จะเป็นเขียนว่าเขียนเหมือนรหัสอะไร something สักอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าของปลอมจะเป็นหัวอีกแบบหนึ่งถ้าของแท้จะเป็นหัวอีกแบบหนึ่งหันหัวไม่เหมือนกันนะครับ แล้วคู่นี้ด้านในเป็นตะเข็บเย็บแบบนี้แค่นั้นเองนะครับ แต่ทำไมเราถึงรู้ว่ามันเป็นของแท้ จริงๆมันมีไม้อันนึงนะมันปิดมา ซึ่งแต่ไอ้ไม้อันนั้นเราไม่รู้ว่าเขาอะ ทำเพิ่มเองหรือว่ามันเป็นของเขาหรืออะไรยังไงอันนั้นเราก็ไม่สนใจแต่ว่าเปิดออกมาปุ๊บตรงนี้เราก็โอเคอุ่นใจแล้วว่าอ้าวอีแท้เหมือนเดิมเพราะว่าคู่ล่าสุดที่เอาจากพี่โฟงมาคู่ที่เคยโชว์ไปคู่นั้นสองพันสิบแปดคู่นั้นนะครับ เป็นแบบนี้นะ และรุ่นปัจจุบันทั้งหมดเป็นแบบนี้แล้วนะครับ คู่นี้ถึงแบบสุดมากคู่นี้สุดมากแล้วราคามือสองแพงมากแต่ว่าอ่ามีหมุดหลุดไปสองตัว แต่นะจ๊ะซื้อมาแพงกว่าคู่ที่หมุดเต็มตัวอีกเข้าใจไหมนั่นนะครับประมาณนึง นี่นะครับ ชอบจังเลยอ่ะชอบมากเลยนะคู่เนี้ย คู่นี้เป็นคู่ที่ชอบมากไม่รู้ทำไมถึงชอบคู่นี้คือมีสองคู่ใช่ปะหมุดเต็มกับหมุดไม่เต็มอ่ะ ส่วนมากเราจะใส่หมุดไม่เต็มมากกว่าอืม นี่นะครับ เนาะ นะฮะแล้วก็คำว่า Christian Louboutin นะครับเออครั้งที่เราก็ยังไม่ได้ให้ดูใช่ไหมอ่าโอเคมาดูอันนี้เลยแล้วกันนะ นี่นะครับ อืมไม่โฟกัสอีกแล้วอะ ทำไมดีวะ นั่นแหละประมาณนึงลองไปหาดูแล้วกันว่า ตัว อ่า ที ไอ เอ็น อ่ะมันต้องเป็นแบบที่เขาเขียนในแบรนด์เขาอ่ะเออแค่นั้นแหละ หมดแล้วอ่ะไม่มีอะไรจะบอกเลยรีวิวไม่เห็นได้อะไรเลยคนอื่นไปหาของแท้ก็ได้เยอะแยะใช้ได้อะไรก็ไม่ค่อยได้อะไรแต่ว่า เออในใจอยากคิดว่าทำสักร้อยร้อย อี พี อ่ะเออเดี๋ยวมีกระเป๋ามาอีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ทำทุกอย่างรวมกันอ่ะสิ่งที่ซื้อๆสักร้อย อี พี เราก็เหนื่อยแล้วก็พอไม่ไหวแล้ว คือคนบ้าอะไรจะซื้อของได้เยอะขนาดนั้นเหมือนกันเนาะเอาจริงๆเราก็ซื้อเยอะเหมือนกันนะทุกวันนี้นี่ก็จะหกสิบเจ็ดสิบ ก็ประมาณหกสิบ อี พี ได้แล้วแหละแต่แบบแต่ตัดตัดหรือยังนึกว่า มันต้องเกินอ่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นก่อนที่จะทำอ่ะมันไม่ได้ถ่ายเลย อืมหลุยส์ซูพีมคู่แรกให้ขายไปก็ไม่ได้ถ่ายก็มาถ่ายคู่ที่สองเห็นไหมก่อนหน้านั้นอ่ะอะไรประมาณนี้แหละก็เนี่ยแหละอยู่ในวงการเนี่ยก็เหนื่อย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 ไหมคือเหนื่อยของปลอมคือเหนื่อยเวลาเห็นของปลอมเยอะๆแล้วมันแบบ ของปลอมอีกแหละคือกูต้องเสียเวลามานั่งดูของปลอมเนี่ยนะ คือเหนื่อยไงบางทีอ่ะเออแล้วมันหาของแท้ก็หา ยาก หายากไม่เท่าไหร่คนซื้อก็เรื่องเยอะดอกงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งคือถ้ากูซื้อได้อ่ะแปลว่า พวกยูก็ซื้อไปใส่เถอะฉันก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบสเปะสปะง่อยๆแล้วก็เอามาฉันก็เลือกอยู่แล้วแต่คือเออบางทีอ่ะมันก็แบบ ก็คิดว่าพอที่จะเอามาขายได้ก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยคือถ้าเลือกมากก็นะก็ไม่ขายแค่นั้นเองจบก็ไม่ต้องซื้อก็ไปหาที่อื่นก็บอกเลยไปหาที่อื่นก่อนเลยยังไม่ต้องซื้อยังไม่ขายแล้วแต่อารมณ์เป็นอย่างนี้จริงๆเป็นคนแบบ เออถ้าใครลองหาแล้วใครลองเจอแบบแต่ละอย่างนะจะบอกว่ามันแบบลำบากนะมันไม่ได้ง่ายนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นแหละครับก็ น้องวันนี้ก็สมควรแก่เวลาเลยแหละวันนี้ก็คงต้องเท่านี้นะครับแล้วก็ฝากเหมือนเดิมนะครับเพจรองเท้าแบรนด์เนมมือสองไซส์ใหญ่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นะครับยังไงก็มีอะไรก็พูดคุยอะไรกันก็ได้สนุกสนานกันไปนะครับไม่ได้ว่าอะไรนะฮะถ้าเกิดว่า ว่าง